พี่น้องนะคะ มาล้างถ้วยล้างชามตามระเบียบแม่บงแม่บ้านพี่น้องเอ้ยนะคะ หลังจากกินข้าวกินน้ำไปเรียบร้อยแล้ว สาวเดือนก็ได้นะ พาเข้าครัวมาล้างถ้วยล้างชามจักหน่อยนะคะ ตามระเบียบนะคะ ขออนุญาตเปิดไฟนะคะ ทุกท่านค่ะ ไฟบ่ทันได้เปิดนะคะ เปิดไฟก่อน หลังจากที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปแล้วนะคะ ข้าวหม้าไว้บ่ทันนึ่งพี่น้อง สาวเดือนหุงข้าวมื้อเช้านี่ หุงข้าวกินกับผัดไข่นั่นแหละทุกคนนะคะ แล้วก็มาล้างถ้วยในครัว หลังจากที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วๆ บ่ทันได้ล้าง จัดซะเลยนะคะ พ่อใหญ่ก็ตื่นแล้วเรียบร้อยแล้ว สิมาเฮ็ดกับข้าวในครัวลาวนะคะ ก็เลยฟ้าวมาล้างนะคะ ฟ้าวมาล้างจักหน่อย มื้อนี้ก็แดดดีแฮงนะคะ แดดดีแฮงเกาะสมุยของเรา บรรยากาศดีพี่น้องนะคะ บรรยากาศดีมากมายนะคะ น้ำก็กระเซ็นกระดอนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย น้ำแรง น้ำแฮง แม่บ้านแม่เรือนสายจวดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกคนค่ะ ขออนุญาตเอาตะหลิวไว้ มื้อเช้านี้เฮ็ดทำความสะอาดห้องครัวห้องนั่งเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พับผงพับผ้า แต่ว่าบ่ทันได้กินนะนั่นพี่น้อง บ่ทันได้ดื่มชาเลยนะคะ สาวเดือนสิดื่มชาจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็ได้นะคะ แม่บงแม่บ้านตามระเบียบ จานจะคาบมีคาบมันจักหน่อยล้างละเอียดจักหน่อยพี่น้อง มัน เป็นมันๆ เสียงนกกระฮ้องคือเก่า เสียงไก่กระคันอยู่เบิดมือคือเก่าทุกคนค่ะ นะคะ เซ็ตก่อนพี่น้องเซ็ตก่อน น้ำ เวลาเราล้างถ้วย ซักผ้าขี้ริ้วไปเลย ผ้าขี้ริ้วนำเลย เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย โอ้ กระโปรงอีกเปียกจักหน่อยพี่น้อง อันนี้พัดอันนี้ก็ยังเหลือ เมียนเฮือนเมียนซานก่อนนะพี่น้อง <coughs> เมียนครัวก่อน เมียนครัวจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ น้ำสะเดือนอุ่นแล้ว ชงชาเห็ดหลินจือกินจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มื้อเช้าบ่ทันได้กิน บ่ได้ชงกินเลยมื้อเช้า ชงชาเห็ดหลินจือ สิเบิดแล้วก็สิสั่ง นี่ก็สิสั่งจักหน่อย ค่ะ เบิดแล้ว <coughs> รอกาต้มน้ำอยู่พี่น้อง รอจักหน่อยก่อนนะคะ พ่อใหญ่เข้าห้องน้ำลุกแล้วบัดนี้พ่อใหญ่แล้ว ชงชาดื่มสักหน่อยนะคะ ผสมน้ำเย็นจักหน่อยพี่น้องนะ ก็สิได้กินไว เพราะว่าถ้าเอาน้ำมันฮ้อนเลยก็รอดนจักหน่อยนะคะ อันนี้ก็สิรอกา เดือดเต็มที่ก่อนพี่น้องจ้านะคะ คลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง เมื่อเช้าก็กินข้าวเรียบร้อยนะคะ ทอดไข่ใส่ มะเขือยาวนะคะ ทุกคนค่ะก็แซ่บอยู่กินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวสวยร้อนๆพี่น้องหุงร้อนๆนะคะข้าวเฮา แซ่บคือเก่านะคะ กินร้อนๆอร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ท่านได้ออกกำลังกายอยู่พี่น้องกินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนจักหน่อยก็สิ พาพี่พาน้องออกกำลังกายนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจาก กินอิ่มแล้วก็ออกกำลังกายยืดเหยียดจักหน่อยนะคะ ให้กับร่างกายมัน กระชุ่มกระชวยสักหน่อยเนาะพี่น้องนะคะ เบ้าแรกก็มาเต้นรอชาก่อนพี่น้อง <coughs> โยกย้ายใส่เอวจักหน่อยก่อนนะจักนาที2 นาที ในครัวนะคะคน โยกย้ายใส่เอวก่อนโอ้เปียกน้ำนะพี่น้องแล้วล้างถ้วยแล้วเปียก นะตอนนี้รู้สึกว่าน้ำหนักสาวเดือนขึ้นจากหน่อยพี่น้องน้ำหนักขึ้น นะคะดีใจขนาดน้ำหนักเจ้าของขึ้นพี่น้องเออนะคะ ดีใจมากนะคะทุกคนค่ะ วิ่งถ้าวิ่งนี่ก็สิโอเคอยู่พี่น้อง สายเอวสายเอวนะคะ ทุกคน สายเอวจักหน่อย นะคะสิรู้สึกว่าโล่งนะปวดเอวท่านี้สิโล่งขนาด นะ ท่านี้สิโล่งเลยทุกคนใส่เอวเลยนะคะ ทุกคนนะ มันจะโล่งทุกคนค่ะ ถ้าปวดหลังปวดเอวก็ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆเฮ็ดพี่น้องนะ นะคะเอาวันนี้น้ำกาน้ำร้อนเฮามันเดือดได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทุกคนใส่ แก้วเราเลยนะคะ แก้วชาเห็ดหลินจือเฮา นะคะ อันนี้สาวเดือนผสมน้ำเย็นเด้อใส่จนล้นเลย ล้นแก้วเลยค่ะล้นจักหน่อยพี่น้อง รอนะคะ รอให้เพิ่นเย็นเองโอ้ออกกำลังกายแป๊บเดียวรู้สึกว่าเมื่อยเพราะว่าน้ำหนักขึ้นน้ำหนักโตขึ้น นะคะ น้ำหนักสาวเดือนขึ้นพี่น้องดีใจแฮงนะคะ ทุกคนค่ะ กินข้าวนอนหลับพักผ่อนออกกำลังกายนะคะ โอเคแล้วเนาะพี่น้องนะคะร่างกายของเรา มายืดวิ่งออกกำลังกายจักหน่อยก่อนสักนาทีเด้อพี่น้องเด้อ ขอสักนาทีนึงนะคะ ไปเลยพี่น้องเลย ยาวเลยพี่น้อง ออกในครัวก็บ่ใช่ปัญหาดอกพี่น้อง ยืดเหยียดในครัวเฮาแม่บ้านแม่เรือนอย่างซี่แหละ แม่บ้านสายจวดอย่างซี่แหละพี่น้องจวดอย่างเดียว พอมีเวลาเราก็ออกกำลังกายยืดเหยียดจักหน่อยในครัว 2-3 นาที5 นาที10 นาทีก็เอาไปพี่น้องนะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตก็ต้องแจ่มใสนะคะ ทุกคนวิ่ง พาวิ่ง พาวิ่งพี่น้องพาวิ่ง ยืดเหยียดจักหน่อย โอ้ ท่านี้เน้นแอวจักหน่อยเด้อพี่น้องนะ เน้นแอวจักหน่อยนะคะ เอาพอพี่น้องนะคะ พอ เอาพอหอมปากหอมคอจักหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยืดเหยียดไปอ่ะ หมุนแบบนี้ก็ได้ทุกคนนะคะ ค่อยๆ ไปนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะชินเองนะคะทุกคน สาวเดือนแต่ก่อน ก่อนสิมาออกกำลังกายแบบนี้ โอ้ วอร์มเป็นอาทิตย์นะ พอเราออกกำลังกายสม่ำเสมอ รู้สึกว่าร่างกายเรามันโอเคแล้วนะคะ อยู่โตแล้วก็สบายนะคะ สวัสดีค่ะ